แม่น้ำหนึ่งมาแล้ว งวด 16 กันยายน 2564 เป็นตัวเลขที่ใครๆก็ต่างเฝ้ารอสำหรับเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่ง เน็ตไอดอลใบ้หวยคนดัง หลังจากที่งวดที่แล้วพาเอา FC เฮกันลั่นเมื่อ 79 เข้าจังๆ และสำหรับในงวดนี้ถึงแม้ว่าแม่น้ำหนึ่งเองจะประกาศงดจุดธูปแต่ก็ยังคงให้แนวทางออกมา ซึ่งแนวทางที่แม่น้ำหนึ่งให้มานั้น วันนี้ทางช่องก็ได้เก็บมาฝากทุกท่าน ส่วนจะเป็นตัวเลขอะไรนั้นไปชมกันค่ะ ย้ำกันอีกชัดๆนะคะว่า ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจริงของแม่น้ำหนึ่งแน่นอนไม่มีการปลอมแปลงแต่อย่างใดค่ะ และทางช่องสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนให้มีการแปะลิงก์การพนันแต่อย่างใด ตัวเลขที่ให้นี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ ถ้าใครชอบนะคะก็สามารถติดตามได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านเลยไปค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ